สายบันเทิงครัวน้าราม น้าราม ปะทะต้มน้ำนี่เดือดสาบึน สาบึน สาบึน น้ารามจะทำยำทะเล ยำทะเล แมลงนี่กิ๋นยำทะเลครับ ทะเลบางแสน โอ้โห มีหอย มีหมึก แล้วก็มีกุ้ง ยำทะเลแม่บ้านเตรียมน้ำยำไว้หื้อเรียบร้อยละ ใส่ข้าวโพดพร้อม ใบฟักใบเลื่อยพร้อม นี่ นี่ ใส่ตึงพริกแห้ง ใส่ตึงพริกดิบนี่ พริกสุกนี่ แม่บ้านเตรียมน้ำยำไว้เรียบร้อยละ น้ารามก็จะมาลวกปลาหมึกครับ ตั้งน้ำนี่เดือดขนาดนักละ เอาปลาหมึกเอาหอยลงไปก่อน สว้า ปลาหมึก ปลาหมึก กุ้งเอาไว้ทีหลัง <coughs> กุ้งเอาไว้ทีหลัง ลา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  ลวกหมึกหื้อสุกครับ อื้อหือ เหมาะขนาด <laughs> ยำทะเลบางแสน เอาละครับ ปลาหมึกเริ่มสุกละ ถ้ามันหดห้าวๆ แล้วครับ หดยาวๆ แล้วก็แปลว่าสุกละนี่ก็ กี้มันตี๋นใหญ่มันก็ ถ้ามันสุกแล้วปุ๊บมันจะหดกอดตั๋วลงเหลือตี๋นน้อยๆ เอาละครับ เอากุ้งลงไปเลย กุ้ง นี่ กุ้งมันเนี่ยสุกของมันเนี่ยหลายห้ามห้ามหัด มันหวานดิ ถ้าสุกแล้วมันแข็งบ่ลำครับ เอาละครับ ปิดแก๊สเลย ตักใส่ถ้วย หื้อมันเย็น เอาไปก๋นครับ ปิดแก๊ส ครัวน้าราม น้าราม อ้าว เรียบร้อย นี่ รอมันเย็นครับ รอให้มันเย็นแป๊บนึ่ง แล้วก็มาก๋นลงนี่เลย เตรียมจ๋านไว้รอละ หอมเซาะ <laughs> จิ้มข้าวโพดสักแว่นกั๋นเน่อ ข้าวโพดพร้อม อื้อหือ อร่อย เอาละครับ เย็นละ เย็นหมอกให้หมอกดีนะ เทลงไปเลย คนให้เข้ากั๋นครับ คนให้มันเข้ากัน เนี่ยแปลว่ายำทะเล บ่ถนัดถ่ายเนาะ อ่ะ เรียบร้อยครับ มาหมดยำจิ้มเหียก็ <laughs> เนี่ยไปจิ้มไปเนี่ย ไปจิ้มไปเนี่ย แล้วหน้าต๋าเนี่ยเอามาเป๋นจะไดล่ะครับ ยำทะเล ฝีมือน้าราม ตักใส่ถ้วยไปเสิร์ฟครัวน้าราม น้าราม อ้าว เรียบร้อยครับ ยำทะเลเกาะหลีเป๊ะ <laughs> ทะเล ทะเลเดือด อ่ะ ยกไปเสิร์ฟครับ ครัวน้าราม น้าราม ว้าว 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 ยำทะเล หันแล้วครับ น้าราม ไปต้งมาวันนี้ เสียเปียะหมดยังว่าเย็นซุยหาเหมอ น้าราม น้าราม แมลงนี่เลยจัดหื้อหน่อย ไปต้งมาวันนี้ ยมอุบยุบ ข้าวก่ำพร้อม <laughs> เอาเด้อ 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 ยำทะเลครับ เข้าปาก เหมาะ เหมาะขนาด กรอบ ปลาหมึกกรอบกรอบ น้ำเก๊กฮวย เหมาะ อ่ะ ชน ชน เหมาะ เสียเปียะหมดยังว่าเย็นซุยหำเหมอนะครับ เอาเด้อ เอาเด้อ ยำทะเลเด้อ โอ้ กุ้งอย่าตน กุ้ง อื้อหือ กรอบมาก เดี๋ยวต้องหัก <laughs> อันนี้ล่ะ อร่อย อร่อยมาก หอมอันนี้นี่ หอมใบนี่นะ ใบผักใบเลื่อยนี่ ใส่ข้าวโพดพร้อม มีหอยด้วยนะครับ นี่หอย นี่หอย หอยแมลงภู่ เหมาะ หอมหอม เอาเด้อ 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 เหมาะ มาเขากิ๋นกับข้าวเจ้าเนาะ ข้าวเจ้าก็ได้ ข้าวเหนียวก็ได้ครับ อ๋อ มันลูกข้าวเหนียว เหมาะขนาด ครัวน้าราม น้าราม